ทุกคนครับคมRecap วันนี้นะฮะจะพูดถึงเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตานั้นล่าสุดเนี่ยนะครับแบรนด์ดังอย่าง Maybelline New York เนี่ยนะฮะเขาทำแคมเปญใหม่ที่หลายคนนั้นฮือฮาอย่างมากนะครับเป็นอย่างไรติดตามกับคมRecap ฮะบอกเลยครับว่าเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะฮะหลายคนต้องร้องว้าวกันเลยนะฮะเมื่อ Maybelline New York นั้นนะครับได้เอามาสคาร่าของตัวเองนี่แหละครับทำไซส์ใหญ่เป็นแบบโอ้โห big size เลยทีเดียวครับ และก็เนรมิตขนตาปลอมนี่แหละครับ มาติดที่หัวรถไฟและก็หัวรถบัสนะครับ ซึ่งติดตั้งอยู่ที่กรุงลอนดอนนั่นเองฮะทำให้หลายคนนั้นนะฮะฮือฮาอย่างมากครับ เพราะว่าเมื่อเวลาตอนที่รถเคลื่อนมาถึงในส่วนของตัวมาสคาร่านะครับ มันก็จะมีการปัดเหมือนปัดมาสคาร่าเลยทีเดียวทำให้หลายคนนะบอกว่าโอ้โห เป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจและก็น่าทึ่งอย่างมาก กลายเป็นไวรัลดังในตอนนี้ครับ ซึ่งหากกลับมาที่ฝั่งบ้านเรานะฮะ Maybelline New York นะครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่หลายคนนั้นไว้วางใจอย่างมากครับ รวมถึงมีพรีเซนเตอร์คนดังบ้านเราเนี่ยนะฮะมาร่วมงานกับ Maybelline New York ด้วย ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ นั่นก็คือหนุ่มพีพีกฤษฏ์นั่นเองครับ ที่นั่งแท่น New Eyes of Maybelline คนแรกของประเทศไทยและก็ของเอเชียนั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นกลยุทธ์ทางการค้าที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะครับ คนไหนที่สนใจก็ลองนำไป adapt ใช้กันได้นะฮะ เรื่องไม่คมพี่ฟีไม่พูดครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ